คราวนี้แกจะไม่สามารถหนีไปไหนได้ แกต้องตายในตอนนี้
เดี๋ยวก่อนดิฉันอธิบายได้ เรื่องสมัยก่อนนะฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะต้องทำอย่างนี้
ตอนเก่าก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ตอนนี้ฉันต้องฆ่าแกให้ได้ ว่าแกเคยทำกับพวกเรามาก่อนหนักขนาดไหน แก
ฉันขอโทษได้ไหมล่ะ สมัยก่อนก็สมัยก่อน สมัยนี้ก็ต้องสมัยนี้ดิ ถ้าแกอยากจะลองก็มาสิ ฉันจะจัดการแกได้แน่
ก็มาสิฟะ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วเหรอ คิดว่ามันจะจบง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ
เร็วๆ เรามีเวลาจำกัดก่อนที่ฐานเราจะถูกบุกของ Astro รีบฟื้นพลังไททันสปีกเกอร์เร็ว
ฉันจะจัดการพวกมันไม่ให้เหลือเลย แก